สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทบรรณารีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สนัทมาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปหลังนี้ค่ะ หลังนี้นะก็ตอนนี้มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคา2สเต็ปหลังนี้นะใต้ชายคานะก็จะฉลุด้วยไม้ฝาเฌอร่าแล้วก็ในส่วนของพื้น ตอนนี้ก็อัดพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะหลังนี้นะก็อัดพื้นดินนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ หลังนี้บ้านแอนร้านค้านะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ5ล็อกนะด้านหน้า2ล็อกนะคะ หลังนี้ โล่งกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนโล่งมากใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นทั้งบ้านพักและก็ ร้านค้าเนาะ ล็อกด้านหน้านะก็จะเป็นในโซนของระเบียงหน้าบ้าน บ้านแอนร้านค้าหลังนี้นะ ความกว้าง 9 เมตร ความยาว 15 เมตรนะคะ โล่งกว้างแบบนี้ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นในโซนของร้านค้าและ ที่อยู่อาศัยนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นทั้งห้องนอนห้องน้ำห้องครัวนะคะ ในโซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านค้า ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของระเบียงนะคะโล่งๆกว้างๆแบบนี้เลย มุงด้วยหลังคาสันไทยค่ะ สีน้ำเงิน คานสูง 15 เซนเนาะ 15 เซนรอบเลย ในส่วนของคานนะคะ สูง 15 เซนติเมตร ตรงช่องนี้นะก็จะโล่งกว้างนะ จะเป็นในโซนของร้านค้า ส่วนด้านหลัง2ช่อง นะคะ2ช่องนี้ก็จะเป็นในโซนของห้องนอนนะคะ ห้องครัว ห้องน้ำ เดี๋ยวสารพาไปดูด้านในนะคะ นี่ด้านในนะก็จะอัดด้วยดิน หลังนี้นะดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าดินสวยมากๆเลยค่ะ อัดดินทั้งหมดนะคะ4คันรถนะหลังนี้ สำหรับ EP นี้นะก็เป็น EP ที่3นะคะ ในส่วนของอัดดินนะ4คันรถ ทางนี้นะคะก็ตกคันรถละ230 บาทนะคะ ตอนนี้สาวนัทยืนอยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มองไปด้านหน้านะคะ โล่งกว้างมากค่ะทุกคน บ้านแอนร้านค้าหลังนี้นะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนโครงสร้างของบ้านนะคะ ก็บอกว่าจ่ายค่าแรงช่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนี้ค่าแรงอยู่ที่ 50,000 บาทได้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ทรงนี้เลยนะ และหลังนี้นะ รวมอุปกรณ์และค่าแรงช่างนะ ก็อยู่ที่ 220,000 บาท รวมกับถมดินพื้นที่ของบ้านด้วยนะคะ 60 คันรถสูง 1 เมตร แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของงานก่อฉาบ ตอนนี้เจ้าของบ้านก็ลงในส่วนของอุปกรณ์แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูนนะคะ ปูนซีเมนต์ หินทรายนะ แล้วก็อิฐบล็อก ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ และช่างที่จะมาก่อฉาบนะคะ ก็คนละทีมงานนะคะ ค่ะ และสำหรับบ้านแอนร้านค้าโมเดิร์นหลังนี้นะคะ สาวนัททวนอีกครั้งหนึ่ง ความกว้าง 9 เมตร ความยาว 15 เมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร ในส่วนของค่าแรงโครงสร้างนะคะ 50,000 บาท อุปกรณ์บวกค่าแรงโครงสร้างณตอนนี้นะคะ 220,000 บาทนะคะ ในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในขั้นตอนก่อฉาบนะคะ อันนี้สาวนัทก็จะมาอัปเดตให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะ หลังนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ